เมื่อแก๊งยศหัวกะโหลกรวมตัวมาวอลแคนกัน
หลังหลังเข้า
ไป
เฮ้ยไม่แตก ไปเจ็บ มากรูดเลยรูดเลย
เติมทำไมเลือดเนี่ย
เฮ้ยวางครับพี่เอ้าโทษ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 พี่
เอ้า
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยใครตายคนเดียววะน่ะ
อ้าว
เอ้าใครตายวะน่ะอ่านคุยอะไรออกเลย
เอาออกเลยเฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะโดนพี่ยิงหัวสองหัวติดนี่คือออกเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยจุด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 เอ้ย
ได้ก็เสร็จแล้ว
หมักให้ไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเขาก็มาชวนผมไปวอลแคนด้วยไปเล่นด้วยนั่นเองนะครับผมขำๆนะครับในคลิปนี้นะชื่อก็อย่างที่เห็นเลยนะครับชื่อมันก็จะนะแน่นอนนะครับว่าชื่อมันออกปั่นแน่นอนนะครับคลิปนี้ก็เลยมาเล่นแบบปั่นๆกันหมดเลยนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้พูดเยอะอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่าตัวผมนั้นยังเจ็บคออยู่นะครับงั้นก็ขออนุญาตให้คนดูนั้นเชิญรับชมคลิปนี้ต่อได้เลยนะครับ
ไม่ไรเดี๋ยวพี่แทงอยู่บ้านเองดูปืนพี่ถือด้วยน้อง
เออเอาเถอะเอาเถอะพี่เอาเถอะ กดเถอะตอนเนี้ย
รอพรชัยคนเดียวเนี่ย
โก้
ไปเลย
ก็เจ๋งอะ ไปแล้วหัวกะโหลกกูไปแล้วไปแล้ว วอเด็กด้วยประเด็นอะ
ความเร็วเมาส์ลืมปรับ
All right, let's move out.
มันเป็นตัววิ่งไวไงมันก็เลยเล่นได้
ไปแล้วหนึ่ง ไอ้นี่มันก็ยิงบ้านเนี่ย
เอ้าอยู่หน้ากลางของตัวเลย
โอ้โหไม่โดนหัวเนี่ยห้องไม้ห้องไม้ห้องไม้
เฮ้ยเฮ้ย ระวังอุโมงค์ด้วยนะพี่
เข้ามา ในบีในบีในบี
สอง
ได้
ลุกเรา
เฮ้ย โอ้ย
วางเอวางเอ
Bomb has been planted.
อะไรวะ
ดูคือไม่เล่น
เปลี่ยนไปเล่นจริง
Okay, let's go.
ก็แต่ว่า
ลืมไป
เอามาเป็น
ห้องยาวมีตัวนะ มีนะพี่ห้องยาว
เดี๋ยวเอาไม้มา
ห้องยาว
อยู่อยู่กองไกล
เข้ามาจุดเอาให้หน่อย โอ้ไอ้เหี้ยหลุมสองตัวหลุมสองสี่
ไหน
Headshot.
สองสี่สองสี่
Double kill.
สอง
อุ้ยตกใจ เฮ้ย
เดี๋ยว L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  สุดท้าย
ห้อง L L
ช่วยเพื่อนหน่อย
เกมเกม
เพื่อนเราได้
สวย <laughs>
เสียงอยากดัง
โอ้ยอยากหาปืนปั่นๆไปเล่นบ้างจังเลยวะ ห้องยาวระวังนะพี่
โอ้ไอ้เหี้ยเชื่อมตัด ดันบ้านดันบ้านดันบ้านบ้านดันบ้านดันบ้านดัน บ้านดันทางเอ บ้านดันทางเอ พี่เกมล็อกดิ
ไหน
บ้านดันทางเอ ล่าสุดดันมาหลังเชื่อมดันหลังคาเฟ่
กลางเหรอ
ใช่ใช่กลางขึ้นไหมเหรอ L L มีตัว
ยาวยาวยาว
L ใน L มี
หาย ไงประตูเอล เฮ้ยเจ็บ แปดไม้ไม้ตัว
Double kill.
ไอ้เหี้ยนี่กัน
เดี๋ยว
อุ้ยถัง L เอ้ยถังเขียวถังเขียว
โดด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 เดินแน่
เดินหน้าไป
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เดินแน่เดินแน่ เดี๋ยวยาว
ยาวยาว
วิ่งไปยาวแล้วพี่
วางได้วางได้วางเลย
Bomb has been planted.
L อ้อม L ปะ
ลอง L ลอง L พี่เก็บตัวยาวพี่
ยาวไปเดี๋ยวดู L ให้ตรงห้องไม้ มาแล้วแล้ว L
ก็เขียนมาแล้วกันเสียงปืนอย่างดัง
ไปห้องไม้ยังไม่ถึง โอ้ยเหี้ยห้องไม้ห้องไม้
เอ้ย
เรียบร้อย
ยิงแฮกข้างหลัง
เออมันจะยิงอะไรของมันเนี่ย
<laughs>
Bomb defused.
ให้มันได้เล่นมั่ง
ประเด็นคือ
ไม่
Mission fail.
ไม่เราปิดสกอร์สวยดิโห
All right, let's move out.
<laughs> ประเด็นคือปืนนี้เป็นปืนเลคาโม่เนี่ยในประเด็นนะ
กระสุนอย่างเยอะ
อืม เดี๋ยวตั้งตั้งค่ามัน แป๊บนึง
เฮ้ยเอมี
อันนี้ใครอันนี้ใครอะเนี่ย
ห้องไม้ตัวนึง
โอ้เอดันผมมาเอาตัวอะไรวะเนี่ย เข้า
ห้องยาวมีแล้วพี่ เนี่ยพี่เกมตรงนั้นอะสวย
นี่มา
กลางกลางเอสซี
บ้านมา
นี่ไม่พกตู้เปิดไว้นะไม่ต้องรีบเคลียร์ห้าก็ได้
เอ้ยประตูประตู L ประตู L ไม่น่าเลย
อุ้ยโหโทษพี่
อุ้ย
ผม
กำลังจะเหลาเลย
เอออดเหล่าเอ้าเขาก็จะห้องไม้ตัวหนึ่ง
เอา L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  ตัว
อ่าแตกที่วางบีตัวหนึ่ง
ไว้ที่วาง
ไม้แล้วก็กองเดช วางวาง แต่
วางได้วางได้วางได้
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
ตรงนี้อยู่นี่แล้ว
Bomb.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอเอเอ
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้ลงไป
กลับไป เอช เค เหมือนเดิมดีกว่า
เฮ้ย
อ่าไม่ทัน
เกม ให้มาวาวอะ
ไม่ทัน
อะไรตาเอาเอาเอาออกไม่ทันละตา
ว่าตะแน่นอนนะ
อะไรนะพี่
เอาออกไม่ทัน
ตัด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 
อันไหน
เชื่อมแตกเชื่อมแตก
ปืนออกไม่ทัน
อ๋อปืนออกไม่ทัน
เออ
โอ้ยกลางกลางกลางเจ็บหนักกลางเจ็บหนัก
<laughs>
เอลปะ
เฮ้ยเอลเข้าเอลเข้าเอลเข้า
มันต้องมีการสืบทอดอะเนี่ย
ตาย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 นะ
สวยสวย สอง
อ้าว
เฮ้ยเขาออกห้องไปเลยอ่ะ
เอ้า
นั่นอ่ะ
ไม่คนละชื่อคนละชื่อ
ยูบี
วางเอได้
ทีมเขาออกห้อง
ในในในหลุมในดงดงดงวิ่งลงมาละ
Bomb has been planted.
เรียบร้อย
เออคนละชื่อกัน ชื่อมันเหมือนกันอ้าว
อ๋อ
Okay, let's go.
ไม่ได้เล่นเลยผมเมื่อกี้มัวแต่เก็บปืนพี่เกม
แอลลงแอลลง
อุ้ยเหี้ยอะไรก็ได้เนี่ย
มีโยกไวว่ะ จริงนะเราเราเล่นตัววิกไหมมีโยกไวว่ะ หลังเอตัว
โอ้จะเอาพกยิงไหนเห็นพอดีกระโดดติด
จอห์นวิกเหรอจอห์นวิกเหรอน้อง
โดนนัดหนึ่งอยู่ในกล่องหน้า
ในกลางตัวนะ อีกอย่างก็
อยู่กล่องวางอ่ะ
ในกลางเหรอ
ไม่กล่องกล่องวางบี แม่กล่องไกลสุดเลย
ในกลางเดิน
เจ็บแล้วไอ้ที่ยาวเจ็บแล้ว
เฮ้ยมาแล้วแม่งอยู่ไหนวะ กลางกลางตู้มา
กลางกลางกลาง เข้าหลุมได้นะเข้าหลุมได้นะ
ตายไว้
วิ่งหลุมเลยวิ่งหลุมเลย
ลุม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 
แล้วจ้า
ต้องมาเลย
เอ้าชิบหายปาระเบิดอะไรกูนะ
พี่เกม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 
ที่
เฮ้ยเฮ้ย
ไป มาแล้วแล้วแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
มันกดค้างไม่ได้กดค้างมันดีดใช่ กดค้างแล้วมัน ดีดอะแล้วก็เทียนนัดอะ
Red team win.
<laughs>
ได้เหรียญฉายาแล้วเหรียญฉายามาแล้วหนึ่ง
นะ
เดี๋ยวยังไม่อัพ
กระโดดเหรอ
สลับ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 
เดี๋ยวฉายาปลดเลยได้ไหมเนี่ย
ปวดไม่ได้ต้องยึดคีย์ก่อน
ยศขี่โล โลแล้วต้อง
โอ้ต้องยกขีด
เปลี่ยนแรง
เออ
ดีดแรงนะ อะไรวะเนี่ย
<laughs>
ไม่มีคุมครับไม่มีฉายาคุมครับ
เฮ้ย
โอ้ยยังไม่ได้พูดเลยพี่รอนตัวทำไมเนี่ย
ไม่มีใครช่วยพี่หรอกพี่ชาย
ผมว่า ต้อง
เอ้ยนายเอลมา
ดูดูสถานการณ์ก่อนดีว่ายังไง
นายเอลหน้าเดินหน้าเดินไม่ใช่นายเอลหน้าหน้าหน้าโหลเลยโหล
เฮ้ยหลังเอเฮียจอพับเอง
เอก็เข้า
ด้วย
พี่ฝ่ายแล้ว
โอ้โหจอพับเองเว้ย
เอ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 
เอเข้าพี่
กูถอยถอยถอย
อยู่อยู่หลังเออยู่หลังเอ
เบิร์ตัวหลังเอ
ตัวแชร์ปะ ตัวแชร์ปะขวาปะ
เอลขึ้นเอลเอ้ยเอลกลางวะกลาง
L L L เจ็บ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 
ตัวเอก็จอด เอ
เอ้ยรู้หมด L เป็นตัว
เอาตัวท้ายเอาตัวท้ายเอาตัวท้าย
เอ L
เฮ้ย
คุมปืนไม่ได้ปืนมึงดีดขึ้นบนฟ้าเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกมจะไหนพี่เกมอ่ะ
All right, let's move out.
ว่าว่าว่า
เอาไปปะนะ
เล่นตัวไหน
โอ้กันอยู่อะ
อ่านหา
เอาล็อกล็อกพี่
หยุดหยุดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกมพี่เกม โอ้ไม่ตาย
โอ้เยอะเยอะ
กลางเหรอ
กลาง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 
เชื่อมเชื่อมกลางเชื่อมกลาง
พยายามยิงแล้วน้องมันดีดอะ
ทีเจ็บอ่ะ เออปืนประดิษฐ์นะ
มันดีด
โอ้โหสองคนไปเดียว
เมื่อกี้มาฟันเป็นตัวหนึ่งขึ้นห้องไม้ป่ะพี่
ไม้ตัวตัวนี้แหละขึ้นน้องไม้ เอ้ยไม่ไม่ขึ้นว่ะนึกว่าขึ้น
<laughs>
พี่พี่พยายามยิงอะน้องมันดีดขึ้นฟ้าน้องแล้วก็เทียนนัดอะ
อ๋อ
มันไม่มีคุมอะ
Okay, let's go.
เล่นยากอะผมผมลืมไปเลยนึกว่าไอ้นี่อะ
ไอเอล
ง่ายเอาตัวหนึ่ง
ไอเอลเดินไม่เดินไปอย่างวะสองตัวเลย เข้าแล้วเข้าแล้วเข้า เข้าเอลเจ็บเจ็บเจ็บ สวย
สวยสวยพี่สวย เฮ้ยอ้าว
อ้าวเรียบร้อย
หลังนี้หลังนี้
อยู่ถ่ายเอาตัวหนึ่งพี่
ยาวนะห้องยาวห้องยาว
ยานหาย
ยาว
โอ้กู คิดถึงโลใหญ่เลย
เฮ้ยเอ้าใครไปจอดมันวะน่ะ
อุ้ยอุ้ย
มันน่ะ มันไปจอดมันไปเลยหันมากำลังจะเหล่ามันเลย จบแล้ว
พอ
หัน
คิดถึง
พอแล้วพี่
มามองเลย
พอละ
คิดถึงคิดถึงโลโลสี่ด้านเลยอะ
Okay,
ใช่ใช่ผมคิดถึงโลนั้นเลย พอละเล่นยากอ่ะ
ตัวเล็กนะเอ้ยนายเอามานายเอามา
โลมันเล็กอ่ะ
ไว้ไว้เดินไว้ เอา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 
อืมรับไปพี่รับไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมเป็นแพทย์สนามได้ปะล่ะ
เฮ้ยเป็นลักษณะไปเลย นี่ตัวนี้ยาวยาวยาว
ผมว่าผมผมว่าผมทำได้ดี
ยาว
เจ็บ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 มา โอ้ย
เรียบร้อย
พี่เกมยิงอะไรอะไม่โดนเลยล่ะ
โดน
เรียบร้อยเรียบร้อยี
ปืนมันด ด
เน้นยิงถูกไม่เน้นยิงโดนไหมเนี่ย
อืม
เลิกเกห้าเนี่ย
ไอเอลมันเดินไวอีกแล้ว
ใครนี่โรแวน
นะ
ด้านหลังมาดิด้านหลังมา ตัดยาวเลยเหรอไป
กลาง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 เข้ากลางเข้า
กลางออกแล้วนะ
เอามาแล้ว
ชิบหายแล้ว
ยังยังยัง
ไปปะ
โอ้เจ็บ
ดูอยู่พี่ดูอยู่
กลางออกแล้ว
เอลจะขึ้น
ระเบิดหน้าเอล
เลือดหน้าแอล
เอาบีเอาบีเอาบี
กลางจอดแล้วพี่
เอลจะขึ้นเอลจะขึ้น
ยาวตัวนึง
เจ็บมากกลาง เอาอยู่เอาอยู่อ่ะ
เอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยยาวยาวหลุม ข้างหน้าเลยข้างในหลุม
ปืนเราก็น่า
เฮ้ย
โคตรแรง
เอล ห้าศูนย์
แล้วก็โลวา
ไปได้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 
อนาถแพ้แพ้ไก่
เรียบร้อย
อ้าว
เอ้ย
อ้าว
ก็ไปแล้ว
ได้สายลุงปะ
อ้าว
เรียบร้อยเรียบร้อยคาบุย
ได้สายลุงปะ ได้ถึงสายลุงปะใส่
คาบุย
เปิดเปิด
ใส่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 
เอาละครับรอบที่สองนะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เราปิด
<laughs> จะเป็นยังไงครับผม
เราปิดชนะทั้งสองอะไปกลับปะ
เออชนะสองเลย
เออได้แล้วเนี่ยหนึ่งได้แล้วหนึ่ง
อืมแต่แต่รอบนี้เดี๋ยวพี่
รอบนี้เราจะโดนกดเป็นขี้เลยไหมเนี่ยเราดูเราดู อ่าอ่า
ถ้า
ไม่โดนหรอกเรา
ถ้าเฮดยิงก็ชนะ เป็นโรแวนนะ
เอ้ยเรายิงอยู่แล้วแต่จะยิงมากน้อยก็แล้วแต่แล้วแต่รอบ
แล้วแต่รอบเดือนอ่ะ
เอหมดเลยเอหมดเลยเอหมดเลย ต่อเอวิ่งหมดเลย
เอ้ยกลางกลางกลางลาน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 หน้าเอลานหน้าเอ
ไปไปไป
ตัวตัวนั้น
ตาย เอตายเอ้ยหลังหลังเข้า
ตัวเอ
หลังมาหลัง
ไปไปไป
เอ้ยไม่แตก ไปเจ็บ มากรูดเลยรูดเลย
เติมทำไมเลือดเนี่ย
Bomb has been
เฮ้ยวางครับ
ไป
planted.
พี่เอ้าโทษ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 พี่
บีเอาบี
เอ้าเอ้า
บีบี
เอา
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เอ้า เอ้า
โปมันน่ะโปมันน่ะโปมันน่ะ
เฮ้ยใครตายคนเดียววะน่ะไอ้ฟุก
เฮ้ย
ไม่ตาย
อ้าวเหงา เหงา
เอ้าใครตายวะน่ะอ่านคุยอะไรเอาออกเลย
อ้าว
เอาออกเลย
เอ้า
เอ้าเอ้า
เฮ้ย
เอา
เอ้า
เฮ้ย
อะไรมัน
อะไรอ่ะโดนพี่ยิงหัวสองหัวติดนี่คือออกเลยอ่ะ
จุด
จุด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 
เฮ้ย
จุด
เอ้ยจุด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 เออ
ไปไหนวะเนี่ยโอ้
อะไรอ่ะ
อะไรวะนะ
ตัวอะไรโดนโดนปืนอะไรนะพี่ยิงสองหัวคือออกเลยอ่ะ
เออ
เอ้า
เอา
เอ้า
ได้คอนเทนต์แล้วตา
โปไง
เดี๋ยวคอนเทนต์
ละเอา
เทนต์แล้ว
ช็อตนี้
ไฮไลท์ไฮไลท์ละ
ช็อตนี้ต้องตัดนะช็อตนี้ต้องตัดนะ
โอเคครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณคนดูด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ครับผม